เขาถามสั้นๆนะครับ เพราะว่าพญานาคมีจริงหรือไม่
อืม โคตรพ่อโคตรแม่ไม่เคยเห็นมึงมาถามหาอะไร อืมพระพุทธเจ้าทุกองค์ปฏิเสธพญานาคแล้วก็มีแต่พวกตาบอดเท่านั้นน่ะ มาหลับตาถาม ทีนี้เวลาตอบมันลืมตาตอบมันก็เข้ากันไม่ได้สิ พระพุทธเจ้าลืมตา ว่า มาถามสี่ยี่ห้า ก็ถูกอย่างคนตาบอดเขาก็บอกเขาตาบอดใช่ไหม คนตาดีทั้งโลกเขาก็ไม่ปฏิเสธแต่เขาตาบอดเขาก็บอกเขาตาบอดก็ยอมรับให้เขาตามส่วนแต่ไม่ว่าอะไรนะ พอพูดถึงเรื่องพญานาคนี่ก็ หลวงพ่อผางสำคัญอยู่นะ <coughs> กับพวกงูพวกพญานาคนี่แหละ อำนาจวาสนาของคน <coughs> มีวิชาศักดานุภาพปัจจุบันนี้หลวงพ่อผางขอนแก่นนั่นน่ะ ท่านบวชทีหลังเรา ตอนท่านไปนั้นเราก็อยู่ที่นั่นอ่ะวัดนามน ท่านไปศึกษาประรบกับหลวงปู่มั่น ท่านก็เทศอย่างเด็ดทีเดียว นั่นแหละท่านได้ธรรมะนั่นละมา ใส่เปี้ยงเปี้ยงลงท่านคงเล็งดูแล้วเหมาะแล้วแหละว่า ธรรมะจึงไม่มี อ่อนข้อเลยเด็ดตลอดจนจบ ใส่เปี้ยงเปี้ยงเหมือนคนโกรธแค้นกันมาได้ห้ากับห้ากัน <laughs> พอมาก็ปีใส่กันเลยว่างั้นเถอะนะ นั่นแหละพุทธเท่าได้นั่นมามาพิจารณาแล้วก็ได้คติตั้งแต่นั้นมาเอาจนทะลุไปนั่นเห็นไหมล่ะ นี่ละองค์นี้ละหลวงพ่อผางแล้วก็เล่าเรื่องของเราเล่า ท่านบอกว่าท่านเคยพบกับเราอยู่ที่นั่นตอนอยู่นามนท่านก็เล่าเล่าให้พระทั้งหลายฟังเพราะตอนนี้แล้ว เราก็มาขั้นครูขั้นอาจารย์แล้ว หลวงพ่อผางก็เป็นครูเป็นอาจารย์ไปแล้วก็เลยเล่าเรื่องถึงกันเฉยๆแหละ แล้วก็ทีนี้ เวลาท่านออกมาแล้วนี่ <coughs> งูจระเข้เรานี่ กับท่านเนี่ย เหมือนกับท่านเป็นครูเลยเจ้า พวกนี้หมอบกลัวหมด จระเข้ตัวหนึ่งมันอยู่ในสระ ที่ <coughs> วัดนั้นเราเคยไปแล้วแหละวัดนี้มีจระเข้ตัวหนึ่ง <coughs> เวลาเขาไปปลูกกุฏิ เขาไปปลูกกุฏิกลางน้ำมา แล้วเวลาเผลอๆแล้วคนกำลังทำกุฏิแล้วเขามันมันมางับออกขาเลยสิ ร้องเอออ้าขึ้นเลย พอร้องขึ้นหลวงพ่อผางก็มา พอมันได้ยินเสียงพ่อผางมันจำได้เลยนะ พอหลวงพ่อผางมานี่ไม่ทราบหนีไปไหนกลัว ถ้าหลวงพ่อผางได้ยินเสียงพ่อผางนี่หมอบเลยกลัว จระเข้ตัวนั้นแล้วที่นี่ก็ <coughs> ไป พักภาวนาอยู่ทางน้ำหนาว นี่แหละที่สำคัญนะ มีหลวงพ่อองค์หนึ่งอยู่ทางด้านโน้นเดินโยกมอยู่กลางวันนะไม่ใช่กลางคืน หลวงพ่อผางเดินโยกมมาทางนี้ องค์นั้นเดินอยู่ทางนั้น นี่ละ งูใหญ่ตัวโอ้ยใหญ่กว่านี้เนี่ย เท่ากับ ต้นมะพร้าว มา มานี่ก็มายกคอขึ้นอ้าปากใส่หลวงตานี่ ตัวมันใหญ่ขนาดใหญ่กว่านี้อ่ะ ฟังเสียงร้องว่าว่าขึ้นหลวงพ่อนั่นนะ ดังนั้นก็เดินโยกมอยู่เป็นอะไรวะงูใหญ่ไปซ้ำมาจากไหนนี่กำลังจะ งับผมอ้าปากแต่ผมอยู่นี่วะไหนท่านก็มาแล้ว ท่านก็มาก็เห็นจริงๆละ นี่กลางวันนะ นี่หายก็หายในขณะนั้นเลยนะต่อหน้าต่อตานั่นไปยังไงพญานาค มีหรือไม่มีฟังใช่ ผู้เห็นท่านเห็นอยู่อย่างนั้นจะให้ว่าไง ผู้หลับตามก็หลับอยู่งั้น แล้วจะให้ว่าไงอีกนี่ก็ดี นี่ก็พอมาก็เห็น โอ้ยมันยกคอขึ้นนู่น มันอ้าปากอย่างนี้เลยตัวเท่า ต้นมะพร้าวเนี่ยตัวยาวนู่นมาขึ้นมา หลวงตานี่ก็เดินจงกรมนี้ตัวแข็งอยู่นี่นะตัวแข็งนี่มันอ้าปากมันไม่ได้เข้ามาใกล้ละ ห่างประมาณสัก วาเศษเศษ มันอ้าปากอย่างนี้ ตัวใหญ่ ที่หลวงพ่อผางมาไหนมันอยู่ไหนวะนี่ว่าเพราะว่าท่านเดินเข้ามาเลยนะ หลวงพ่อผางไม่มีคำว่าสะทกทานนั่นเห็นไหมล่ะ ไหนวะนี่วะมันก็อ้าปากนั่นแหละทั้งนี้ก็เดินเข้าไปเลยเอามึงจะกินกูเหลือเอาเอาเลยมึงชอบตรงไหนเอาเลยเดินบุกเข้าไปหาเลยเจียวนะมันกำลังอ้าปากอยู่ เข้าไปนั่นเลยเจียวอันนี้พึบเดี๋ยวหายเงียบเลยนั่น ไม่ทราบหายไปไหน นั่นแหละตัวใหญ่ๆหายเดี๋ยวนั่นเลยไปเงียบ มันต้องบอกว่าพญานาคมันมาแกล้งอันนี้เฉย ภาวนามันเมตตาไม่ดีนั่นเห็นไหมล่ะ เพภาวนา มันไม่ค่อยแผ่เมตตา พญานาคก็มาแกล้งเอาบ้างสิอะไรอย่างนั้นแล้ว นี่หลวงพ่อผางเนี่ยตัวใหญ่จริงๆท่านบุกเข้าไปเลยนะที่มันอยู่นั่นน่ะท่านเดินเข้าไปหาเลยนี่ท่านไม่มีโสกทานเอาเอาเลยว่างั้น แต่เราเอากินเราก็เลยอ้าปากนึกก็เดินก็ไปหาตรงนั้นหายมุบไปเลยเงียบเลยไม่มี หายหมดทั้งตัวเลย ไปไหนไม่รู้เวลาออกมาพูดว่า มันมาแกล้งหลวงพ่อหลวงพ่อใจดำไม่มีเมตตาจิตนะ มาแกล้งเอา เนี่ยอย่างนั้นนะ อันนี้ก็เข้ากันได้ก็เรียนหนังสือเหมือนกันไม่ใช่หรือ ที่พวกพระไป ไปภาวนาไม่แผ่เมตตา พวกเทวดาทั้งหลายเกิดความเดือดร้อน มาแสดงอาการต่างๆให้เห็น เป็นกะโหลกหัวผีบ้างอะไรบ้างแล้วพระทำพระให้ทั้งจามทั้งไอเป็นไข้เป็นหนาว วิ่งไปหาพระพุทธเจ้า พระองค์ รับสั่ง ว่าไปไม่สบายอย่างนั้นไม่สบายที่พวกเธอใจดำไม่มีเมตตาจิตพวกเทพทั้งหลายเขาอยู่ที่นั่น เขาได้รับความลำบากลำบน เขาก็แกล้งเอาบ้างเถอะ ไม่มีเมตตาจิตไปนี่เจริญเมตตาจิตไปไปอยู่ที่นั่นนะไล่กลับมาที่เก่าไปคราวนี้เจริญเมตตาจิตชุ่มเย็นหมดเลยนะเห็นอย่างนั้นนะ อำนาจเมตตาธรรมไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เป็นธรรมชนะโลกสุดยอดอยู่กับเมตตาธรรม ให้พากันจำไว้นะ เมตตาธรรมคือความอ่อนนิ่มถ้าพวกเราพูดออกมา เรามาเป็นสมมุติอย่างนี้นะเยื่อความอ่อนนิ่มทุกตัวสัตว์ ไม่เป็นภัยกับผู้ใด เลยเพราะฉะนั้นเป็นเข้าได้หมด เมตตาธรรม จะเป็นโหดร้ายมาทารุณขนาดไหนก็ตามอำนาจเมตตาธรรมนี้นิ่มไปหมดลบล้างได้หมดเลย นี่ก็พระเหล่านั้นก็เลยเจริญสมณธรรมได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเยอะนะอยู่ในนั้น นี่พวกเทพพวกเทวดาลุกขเทวลุกขเทวดา มันอยู่บนต้นไม้เขาเคารพเขาก็ลงมาอยู่ข้างล่าง นี่ลำบากลำบนเพราะพวกนี้เคยอยู่ต้นไม้ใช่ไหมล่ะ เนี่ยพระก็เป็นพระใจดำน้ำขุ่น นี่อยู่นานไปเห็นท่าจะไม่ได้การเขาก็เลยกลั่นแกล้งเอาบ้างนะ แต่พระเหล่านี้เป็นหวัดเป็นไอเป็นอะไรเป็นไข้บ้าง บางทีเป็นกะโหลก หัวผีมาอยู่ทางโยกมบ้างอะไรบ้างเขาแกล้งทำต่างๆพอไปหาพระพุทธเจ้าพระองค์รับสั่งไล่กลับมาที่เก่าเลยให้เจริญเมตตาอย่างนั้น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  เหตุการณ์ทั้งหลายจะเปลี่ยน ตลอดเปลี่ยนไปหมด มาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนี่ ในเรื่องพูดถึงเรื่อง หลวงพ่อผางนี่ที่ว่างูใหญ่นั่นก็เห็นจะประจักษ์อย่างนั้นแล้ว เพิบหายเงียบเลย ไม่ทราบไปไหนทั้งทั้งที่ท่านเดินบุกเข้าไปหาเลยนะ ไม่มีสะทกสะท้านเอาเลยต้องการอันไหนเอาเลยท่านว่าเดินเข้าไปหามันเพิบเดี๋ยวหมดเลยหายเงียบไปไหนไม่รู้ จริงได้มาสอนหลวงพ่อนี่ แล้วต่อจากนั้นไปก็ ท่านก็พัก ไอ้ที่ที่ถ้ำนั่นก็อีกเหมือนกันนั่นแหละพระไปอยู่ก็เป็นพระขังขังนั่นแหละ อืมไปอยู่แทนที่จะเจริญเมตตาภาวนา ชำระจิตใจ ตามหลักธรรมพระพุทธเจ้ากลับไปทำแต่ของขลังไปที่ ทำนั่นทำนี่มีแต่ของขลังขลังแบบโลกแบบกิเลสตัณหาไปหมด พวกเทวดาทั้งหลายเขาก็รำคาญ แทนที่จะเป็นศีลเป็นธรรมให้รับความร่มเย็นสักยิบยิบยับยับก็ไม่มี หรือไม่ดีมีพระสองสามองค์ไปก็ไปทะเลาะกัน สร้างความรำคาญให้เขาอีกเขาก็บันดลบันดาลให้พระเหล่านี้ หนีจากนั้นเลยไม่อยู่ พระองค์ไหนมาถ้าไม่เป็นศีลเป็นธรรม พวกเทพลูกเทพเหล่านั้นเขาหาอุบายขับไล่ อยู่ไม่ได้ จนล่ำลือสถานที่นั้นนี่ก็ตั้งน้ำหนาวเหมือนกัน นี่หลวงพ่อผางไปอยู่ พอ มันนานมาจนล่ำลือว่าที่นี่มันแข็งอะไรต่ออะไร ทางภาษาภาคอีสานเขาเรียกว่ามันเข็ดมันขวาง อันนี้เรียกว่ามันแข็งมันแรง <coughs> เวลาท่านไปอยู่ที่นั่นเขาเขาก็บอกเลยอยู่ที่นี่อยู่ไม่ได้นะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเป็นกันเป็นเลยว่างั้นแหละท่านถ้าไม่สนใจแหละ มันจะพักที่นี่ <coughs> เวลาพักแล้วท่านไม่ใช่พระขลัง แบบนั้นที่ท่านเป็นอรรถเป็นธรรมไปอยู่นั่นพวกเทพทั้งหลายเขามาหา เขามาเล่าเรื่องถึงพระเหล่านั้นให้ฟังนั่นเห็นไหมล่ะ เล่าเรื่องพระที่มาอยู่ที่นี่ให้ฟังเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เขาเล่าให้ฟังสุดตกลงก็เรียกว่าเทวดาเล่าให้ฟังเสียเองประชาชนสู้เทวดาเล่าให้ฟังไม่ได้ประชาชนว่ามานี่ทะเลาะกันเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างอะไรแตกกันไปองค์ไหนมาก็มาทะเลาะกันมาหาแต่ของขลังขังทำ ทำตะกรุดบ้างทำอะไรทุกอย่างล่ะอะไรที่มันขังขังล่ะ มาทำนี่ แล้วก็แตกกันไปมานี่หลายหลายพวกนะพระอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว เขาว่างั้นประชาชนแต่เวลาเทวดามาพูดเทวดานี่แหละทำเอาว่างั้นแน่เป็นอย่างนั้นนะ มาแล้วมาทำตั้งแต่ของอย่างนั้นของสกปรกนะเทวดาเขายังรู้ของสกปรก พระทำไมไม่รู้ เขากลั่นแกล้งว่าไง เลยแจกนี้ที่เวลาท่านมาอยู่นั่น ขอนิมนต์ท่านไม่ยอมให้หนีท่านหนีไปไหนแน่เป็นอย่างนั้นนะ อยู่ที่นั่น ยาที่นี่มีความ ชุ่มเย็นไปหมดทุกแห่งทุกหนเป็นอย่างนั้นนะ ท่านก็อยู่นานอยู่นานล่ะฟังว่า อยู่สถานที่นั้น แล้วต่อไปก็ดูว่ามันเป็นวัดขึ้นอยู่นะเราก็ลืมลืมแค่ตอนนี้ หากทราบตั้งแต่ไปอยู่ที่แรกอยู่ไม่ได้พวกอันนั้นไปอยู่เขามาอยู่ไม่ได้แต่ท่านไปอยู่ได้ ไปอยู่ได้จนกระทั่งถึงพวกเทพทั้งหลายเขาอาราธนานิมนต์ท่านไม่อยากท่านอยู่เขามีความชุ่มเย็นเป็นสุขทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นดีงามไปหมด ท่านมาพักอยู่ที่นี่ร่มเย็นมากว่างั้นจึงไม่อยากให้ท่านไปไหนท่านก็รู้สึกว่าพักอยู่นานอยู่นะ ก็เห็นใจเทวดาเหมือนกัน แล้วเรื่องเทวพญานาคฟังแล้วยังที่นี่ตอบกันเดี๋ยวนี้นะ
ครับ